สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับวิดีโอที่ชื่อว่าเทคนิคการใช้ Influencer Marketing ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ค่อนข้างจะเป็นเชิงลึกของ Marketing กันหน่อย หลังจากที่ สอง วันนี้เราก็ใช้ให้บทความในการใช้ชีวิตกันไปแล้วนะครับ วันนี้จะลงลึกเรื่องอย่างลึก Marketing กันพอสมควรเนาะ มีประมาณความยาว ยี่สิบห้า หัวข้อกันเลยทีเดียว แต่ว่าก็เป็นหัวข้อสั้นๆ ที่จะพยายามพูดให้ short แล้วก็รัดกุมมากที่สุดนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราเคยได้ยินกับคำนี้มาค่อนข้างเยอะนะฮะ Influencer Marketing คืออะไร คืออย่างนี้ Influencer แปลว่าอิทธิพล Marketing แปลว่าการตลาด คือการตลาดที่เอาคนดังๆ มาช่วยโปรโมทสินค้าเราให้สินค้าเราขายดี เคลียร์ไหม คือใครกำลังดัง ใครกำลังมีกระแสในสังคม เราก็จับเขามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็โปรโมทสินค้าเราซะเลย ส่วนมันจะมีอีกคำหนึ่งก็คือ Micro Influencer ซึ่งเป็นศัพท์ใหม่ที่ดังกันมามากๆใน สองสาม ปีนี้นะครับ Micro Influencer ก็คือคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เป็นมินิซูเปอร์สตาร์ที่มีคนติดตามไม่เกิน หมื่น คน ส่วนใหญ่เราจะใช้ประมาณสัก ห้าพัน สี่พัน อะไรแบบเนี้ยเขาเรียกไมโครนะครับ ข้อดีของ Micro Influencer ก็คือเอ่อจำนวนคนติดตามเนี่ยอาจจะไม่เยอะ แต่ Micro Influencer เนี่ยจะมีมีความใกล้ชิดสนิทผูกพันกับ follower เขามากๆ ก็อย่างเช่น Micro Influencer ไม่ต้องเป็นซุปตาร์ก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้ แต่เป็นเพื่อนเราที่มีอิทธิพลกับกลุ่มค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นสายวาก เป็นสายกิน เป็นสายเปย์ แล้วก็มีเพื่อนติดตามค่อนข้างเยอะ เมื่อเพื่อนเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไร คนอื่นก็จะใช้ตาม อันนี้เราก็เรียกว่า Micro Influencer นะ ไม่จำเป็นต้องดาราก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยการเลือก Influencer ก็ต้องดูด้วยว่าคนที่เราเลือกมันตรงกับภาพลักษณ์ของสินค้าเราหรือเปล่า ไม่งั้นมันจะเสียแบรนด์ได้ไง ฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ยี่สิบห้า ข้อที่เราจะพูดถึง Influencer Marketing มีอะไรบ้างครับ คือหลายคนถามก่อนเลยว่า Influencer เนี่ยจำเป็นกับธุรกิจในยุคปัจจุบันมากเลยเหรออาจารย์ โอ้โห ตอบเลยว่าโคตรจำเป็น คือเรียกว่ามันเป็นทางลัดในการทำให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จดีกว่า สินค้าเราตัวหนึ่งเนี่ย สมมุติว่าเราขายโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์เรามันไม่มีตัวตนเลยถูกปะ บางทีการมี Influencer อ่ะ คือการมีเพื่อนเราที่มีแบบ follower เยอะๆ มาถือโทรศัพท์ให้เราอ่ะ มันอาจจะทำให้โทรศัพท์เราขายดีมากๆก็ได้ การที่เราจ้างดารา ถ้าเราจ้างถูกคนเนี่ย โทรศัพท์เราก็จะขายดีมากเช่นกัน ดังนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญของ Influencer ก็คือ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น shortcut หรือมันเป็นทางลัดทำให้สินค้าเนี่ยโตง่ายมากๆสำหรับคนที่ไม่มีใครรู้จักเลย ถ้าเราจ้างได้ดีเราก็อาจจะไม่ต้องจ่ายเงินเยอะ แล้วยอดขายมันก็คุ้มค่าด้วยนะครับ เรามาดูเทคนิคกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราควรจะให้ Influencer หรือคนที่เราจ้างทำเนี่ยเขามีครีเอทีฟมากๆ นั่นก็คือเราอย่าไปกำหนดกรอบเขาเยอะ เขาอาจจะนำเสนออะไรบางอย่างมาที่เราฟังแล้วมันอาจจะไม่เข้าท่า แต่จริงๆแล้วเขามีประสบการณ์มาก่อนเรา เขาอาจจะแบบ คิดแล้วอาจจะทำได้และทำได้ดีก็ได้ อย่างเช่น Influencer บางคนเนี่ยอาจจะเป็น beauty blogger เขาอาจจะบอกพี่พี่คลิปเนี้ยหนูขอไปใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์แล้วเต้นให้ดูได้ไหม คนอาจจะแชร์เยอะก็ได้นะ ถ้าสินค้าเราอ่ะมันไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่แบบสูงส่งมากมายหรือจริงจังมากมาย เราอาจจะแบบเออเอาไงดีวะ ลองดูก็ได้วะ แล้วพอเขาทำขึ้นมาปรากฏมันโป๊ะแตกเลย มันมีคนแชร์เป็นไม่รู้กี่หมื่นกี่หมื่นอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นแบรนด์เรามันเริ่มดัง ฉะนั้นเนี่ย Influencer เนี่ย คนที่เราจ้างเนี่ยเขาอยากครีเอทีฟอะไรอ่ะปล่อยเขาทำเถอะ ผมว่าน่าจะดี แต่ต้องดูนะว่ามันขัดภาพลักษณ์กับแบรนด์เราหรือเปล่านะ อันนี้สำคัญ ข้อที่ สอง เราก็เป็นการ develop marketing persona persona คำนี้หมายถึงลักษณะเฉพาะตัวของแบรนด์นะฮะ คือถ้าเราจะให้ Influencer ทำอะไรเนี่ย มันต้องตรงกลุ่มตรงกับกลุ่มแบรนด์เราด้วย อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมบอกไปใส่เสื้อวินมอไซค์แล้วก็เต้นยึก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 เกิดสมมติแบรนด์เราเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่แบบหรูหรา luxury อ่ะเราก็ไม่ควรทำไงใช่ปะถ้าเราทำอย่างนั้นมันอาจจะเสียแบรนด์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ดู persona ว่ามันตรงกันไหมกับภาพลักษณ์ของเรา ข้อที่ สาม ครับ คือการใช้ Influencer ทุกครั้งเนี่ยเราต้องจำเอาไว้ว่าเราจะต้องทำการตรวจสอบทุกครั้ง คือใช้ Analytics ตรวจสอบว่าเออในการจ้างแต่ละครั้งเนี่ยมันคุ้มค่าไหม ฉะนั้นการสร้าง Influencer เนี่ยมันควรจะวัดผลได้ อย่างเช่น สมมติเราจ้างคนคนหนึ่งขึ้นมา ถือสินค้าให้กับเรา หรือทำการเอ่อ Facebook Live เพื่อโปรโมทสินค้าเรา เราก็อาจจะวัดผลด้วยการอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีคนแอดไลน์หลังจากที่เกิด Facebook Live กี่คน ถ้ามีคนแอดไลน์เยอะเราก็จ้าง Influencer คนนี้ต่อ แต่ถ้ามีคนแอดไลน์เยอะแอดไลน์น้อยเราก็อาจจะไม่จ้างแล้ว หรือเราอาจจะบอกว่าใครสนใจบัตรลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บ ถ้าเกิด Influencer เก่งจริงๆ ก็คงจะมีคนลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่อนข้างเยอะ คือเราเรียกว่าตรวจสอบทุกครั้งหลังจากจ้าง Influencer ว่า Influencer คนนี้นำเงินมาให้เราเท่าไหร่ ชัดเจนเนาะ ข้อที่ สี่ ครับ Influencer เนี่ยมีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องทำก็คือ experiment with different social network หมายความว่าไงครับ หมายความว่า social network เราอะมันในในประเทศไทยเนี่ยมันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่หลายตัวเนาะ มันมีทั้ง Instagram มีทั้ง Twitter มีทั้ง YouTube มีทั้ง Facebook Live เราควรจะลองใช้ให้หมดทุกทาง คือคุณต้องเข้าใจว่าวิดีโอตัวเดียวตัวหนึ่งที่เราไปจ้างเขาทำเนี่ย มันสามารถลงทั้ง YouTube สามารถลงทั้ง Facebook ได้ไงใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องลงดูหลาย ๆ ทาง เพื่อที่จะดูว่า feedback ของโซเชียลตัวไหนเนี่ยที่ทำให้สินค้าเราดังมากที่สุด ฉะนั้นอย่าคิดว่าลงแค่ Facebook ตัวเดียว YouTube ก็อาจจะดีก็ได้ Twitter ก็อาจจะ work ก็ได้ หรือ Instagram ก็อาจจะ work ก็ได้ ก็ลองดูทั้ง สี่ ช่องทางนั่นแหละนะครับ ข้อที่ ห้า ครับ เขาบอกว่าให้ set up remarketing ad นะ remarketing ad หมายความว่า คืออย่างนี้ครับ remarketing ad เนี่ยย่อมาจากคำว่า remarketing อะนะ เออ หมายความว่าไงครับ คือเวลามีคนเข้ามาดู สมมติเราจ้างให้ Influencer เราเนี่ยอัดวิดีโอ สมมตินะ อัดวิดีโอแล้วเชียร์สินค้าเราให้หน่อย พอเราจ้างเสร็จปุ๊บเนี่ย คนไหนก็ตามที่เข้ามาดูวิดีโอเราเนี่ย เราทำการ remarketing remarketing ก็คือยิงโฆษณาของสินค้า ซ้ำไปในกลุ่มเป้าหมายที่ดูวิดีโอเราไปแล้ว เข้าเข้าใจความหมายใช่ไหม Influencer เนี่ยบางทีเขาปิดการขายให้เราตั้งแต่ครั้งแรกไม่ได้หรอก เออ เราจำเป็นต้องยิงซ้ำไปหากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ เพื่อปิดการขายด้วยตัวเองด้วย อันนี้ก็เป็นเทคนิค remarketing เราอาจจะไปกดใน Google ลอง search ดูก็ได้ หรือค้นวิดีโอย้อนหลังของผมก็ได้ผมมีสอนอยู่นะครับ ข้อต่อไปก็คือข้อ หก ครับ create an affiliate program หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่างี้ครับ คือจริง ๆ แล้วส่วนหนึ่งที่ดีมากๆก็คือว่า เราอาจจะคุยกับ Influencer เลยว่า เอ้ย นอกเหนือจากเราจ้างคุณเนี่ย สมมติเราจ้างคุณ สองหมื่น บาท เพื่อให้คุณโปรโมทสินค้าให้กับเรา คุณยังได้ affiliate ด้วยนะ affiliate คือถ้าหลังจากที่คุณทำวิดีโอให้กับเราแล้วเนี่ย วิดีโอนี้ขายได้เท่าไหร่อ่ะ เรามีคอมมิชชั่นให้กับน้องด้วยนะ เออ ก็ทำให้เด็กเขารู้สึกว่า เฮ้ย การมาเป็น Influencer ให้เนี่ย นอกจากได้ค่าตัว ยังได้ค่าคอมมิชชั่นอีก ก็ถือว่าเป็นอะไรที่win-win ทั้งสองฝ่าย เขาก็อาจจะมีใจทำให้เรามากกว่าแบรนด์อื่น ชัดเจนเนาะนะครับ ข้อที่ เจ็ด ฮะ เรา offer value เลยครับ offer value to influencer audience คืออย่างนี้ครับ ว่าง่ายๆก็คือใครก็ตามที่เป็นกลุ่ม follower กลุ่มลูกค้าของ influencer คนนี้ก็จะได้ส่วนลดต่างหากเพิ่มเติมเข้าไป อาจจะได้ของแถมเพิ่มเติม อาจจะได้ส่วนลดเพิ่มเติม หรือ special offer บางอย่าง ที่ทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้เขาแบบเออได้สิทธิ์เพิ่มเติม Influencer ก็จะ win-win ด้วยคือตัว Influencer ก็จะรู้สึก happy ว่าเอ้ยทำไมฉันแบบเออมีสิทธิ์บางอย่างให้กับลูกค้าคนที่เข้ามาฟังก็จะได้แบบเอ้ยได้สิทธิ์ที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่ แปด ฮะ ensure you have specific and measurable goal before launching คืออย่างนี้ครับ การที่คุณจะจ้าง Influencer แต่ละคนเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ คุณต้องชัวร์ในเรื่องของเป้าหมาย คุณต้องชัดเลยครับว่าเป้าหมายคุณต้องการอะไร คุณต้องการยอดขายใช่ไหม คุณต้องการจำนวนผู้เข้าชมใช่ไหม คุณต้องการ lead หรือเปล่า หรือคุณต้องการที่จะแจกสินค้า sample คือสินค้าเนี่ย การขายการทำธุรกิจให้รวยเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ายอดขายต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วมีเพียงอย่างเดียว คือการที่ยอดขายจะมาเนี่ย มันคุณเข้าใจใช่ไหมว่า ต่อให้ Influencer ทำให้คุณมียอดขายได้ดี ไม่ได้หมายความว่ายอดขายมันจะดีตลอดทุกเดือน ฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องการเป้าหมายบางอย่าง อย่างเช่นจำนวนผู้เข้าชม ก็คือถ้ามีคนดูเว็บเราเยอะๆ เรายิง remarketing กลับไป อาจจะตื้อทำให้เขาสามารถซื้อบ่อยๆได้ lead lead ก็คือคนที่สนใจ แต่อาจจะยังไม่ได้จ่ายตังค์ตอนนี้ เราก็เอาไปตื้อในอนาคตได้ สินค้าตัวอย่างทำให้เขาพอลองใช้เขาติดใจ เขาอาจจะไปแนะนำเพื่อนมาใช้ก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายคืออะไรเซตให้เรียบร้อยครับ ข้อต่อไปฮะเราต้อง monitor competitor ด้วยก็คือเราต้องหมั่นตรวจสอบคู่แข่งด้วย ว่าคู่แข่งเนี่ยใช้ แคมเปญหรือใช้กลยุทธ์ไหนในการจ้าง Influencer แล้วเกิดประสบความสำเร็จ สมมุติเราขายแอร์ใช่ไหมฮะ แล้วเราเห็นคู่แข่งเราอะใช้กลยุทธ์แอร์แถมเครื่องฟอกอากาศ ซึ่งตอนนี้น่าจะ popular มากเพราะฝุ่นกรุงเทพค่อนข้างเยอะ อย่างเงี้ยแล้วปรากฏประสบความสำเร็จมาก พอเราจ้าง Influencer เนี่ยเราก็ไม่ควรพลาด เราก็ควรที่จะเอาแอร์แถมเครื่องฟอกอากาศเหมือนกัน เพื่อให้เราขายดี แต่ถ้าเราไม่มอนิเตอร์หรือไม่ดูคู่แข่งเลยอะสุดท้ายเราก็อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบเออขายแต่แอร์โปรโมทแต่แอร์อยู่นั่นแหละ แต่คนอื่นเขาแถมเขาแถมเครื่องฟอกอากาศแล้วมันดีกว่า เราก็ควรทำตามอะไรแบบนี้เป็นต้นหมั่นมอนิเตอร์ด้วย ข้อที่ สิบ ครับ Speak กับ reference before hiring an influencer คืออย่างนี้ครับ เราควรที่จะประชุมกับทุกฝ่ายในบริษัทให้เรียบร้อยก่อนนะ เพื่อจ้างเพื่อให้ทุกคนเห็นตรงกัน ไม่งั้นมันจะเกิดการเมืองภายในบริษัท และสุดท้ายมันจะคุยไม่รู้เรื่อง เพราะถ้า Influencer ที่เราจ้างเป็นยังไง ทุกฝ่ายต้องทำงานเพื่อที่จะร่วมมือกันให้มันออกมาภาพลักษณ์ของบริษัทเป็นแบบนั้นนะฮะ จริง ๆ มันคือการทำงานให้smooth มากกว่า เพราะมันคงไม่ตีกันหรอกนะ ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ คืออันเนี้ยหมายความว่า enrich your contact database นะ to learn more about existing prospect and customer คืออย่างนี้ครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะได้ลูกค้า หนึ่ง คนมาเป็นลูกค้าเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามาปุ๊บมันเป็นลูกค้าเลย คือสมมุติเราจ้างดาราให้มาไลฟ์นะในช่องเรานะในในในแฟนเพจเรา คนที่มาดูช่องเราเนี่ยหรือคนที่มาดูแฟนเพจเรา เราเรียกมันว่า visitor เราเรียกกลุ่มนี้ว่า visitor visitor เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลย เพราะเขาไม่คลิกอะไรของเราเลย แต่ถ้าเกิดดาราเขา offer บางอย่างบอกว่าใครอยากได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้คลิกปุ่มนี้นะ คนที่คลิกปุ่มนี้เราเรียกว่า prospect prospect ก็คือคนที่มีโอกาสจะซื้อของเรา แต่ก็ยังไม่ซื้อแต่อย่างน้อยก็รับสิทธิ์เราไปแล้ว แล้วพอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาเอาคูปอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์มาซื้อของเราจริง ๆ เราเรียกกลุ่มนี้ว่า customer คือจริง ๆ ทั้ง สาม กลุ่มนี้เราต้องแบ่งแยกให้ชัดเจนเลยครับ กลุ่ม visitor คือกลุ่มที่ยังไม่รับข้อเสนอ หมายความว่าเขาอาจจะไม่ได้ต้องการส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เขาอาจจะต้องการสินค้า sample หรือเปล่า เราก็ต้องยิงโฆษณาไปหากลุ่มนี้คือกลุ่ม visitor กลุ่มที่ สอง คือ prospect คือรับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วทำไมยังไม่ซื้อเราอีก เขายังต้องการอะไรเพิ่มหรือเขาไม่มีเวลาหรือเปล่า เราอาจจะบอกว่าเดี๋ยวเราเอา messenger ไปส่งของได้นะ กลุ่มที่สาม customer เขาซื้อเราไปแล้ว เราทำยังไงถึงจะ cross sell คือขายของเพิ่มได้อีก หรือ repeat order ได้ในอนาคต ฉะนั้น สาม กลุ่มนี้ต้องจับมาทำ ซี อาร์ เอ็ม ก็คือ Customer Relationship Management ว่าเราทำคอนเทนต์อะไรถึงสามารถทำให้ สาม กลุ่มนี้กลายเป็นลูกค้าโดยสมบูรณ์ได้ เข้าใจเนาะ ข้อที่ สิบสอง ฮะ เราต้องทำ responsive website ก็คือพอคนเข้ามาทางมือถือ ก็จะเห็นเว็บไซต์ที่เหมาะกับหน้ามือถือ เข้าไปทางคอมพิวเตอร์ ก็จะเห็นเว็บไซต์ที่เหมาะกับหน้าเพจ แยกกันเขาเรียก responsive ถ้าเราไม่ optimize อ่ะ เวลาเข้ามาอาจจะทำให้ เอส อี โอ หรือเว็บเราไม่ติดอันดับต้นๆบน Google ได้นะครับ ข้อที่ สิบสาม ฮะ Standardize ยู ที เอ็ม หมายความว่าเว็บเราอ่ะต้องฝังโค้ดฝังโค้ดแบบพวก Google Analytics ได้ เพื่อให้สามารถวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำนะ อันนี้ก็ถ้าใช้เว็บที่มันมีคุณภาพ ไม่ใช้โปรแกรมเมอร์มั่วซั่วเนี่ย ส่วนมากก็จะไม่มีปัญหานะครับ สิบสี่ ครับ เราก็ tie influencer compensation หมายความว่าอย่างนี้ครับ เวลาเอ่อเราอาจจะให้เป็นขั้นบันไดเนอะเงื่อนไขเป็นขั้นบันไดว่า ถ้า Influencer เนี่ยทำให้คนกดไลค์ได้เท่านี้ เราจะให้ รายได้เท่านี้ ถ้าเกิดว่าทำให้คนกดแชร์ได้เท่านี้ ก็จะให้โบนัสเพิ่ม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 ยอดขายถึงระดับนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็นเหมือน compensate อ่ะก็คือผลตอบแทนที่ขึ้นเป็นขั้นบันได ถ้าเขามีฝีมือทำได้ระดับนี้ระดับนี้ระดับนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เขาได้ดีมากนะในความรู้สึกผม ข้อ สิบห้า ครับ ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะจ้าง Influencer บางทีการจ้างเอเจนซี่ แล้วเอเจนซี่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Influencer ให้เขาจัดการให้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะ Influencer บางคนก็ไม่รับงานเองเนาะต้องผ่านเอเจนซี่เท่านั้น ก็ดีครับก็ดี ข้อที่ สิบหก ครับ Interview Influencer Follower คือจริงๆ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าแบรนด์เราจะเจ๋งไม่เจ๋งได้อะ หลังจากที่เราทำวิดีโอจบทำ Facebook Live จบเขียนบทความจบหรืออะไรก็ช่างที่คนที่เราจ้างมาเขาทำให้เราจบแล้วเนี่ยเราควรจะมีการสัมภาษณ์ คนที่ติดตามเขาอะว่า happy ขนาดไหนจดจำแบรนด์เราได้ขนาดไหน หรือมีความรู้สึกยังไงกับแคมเปญที่เราทำเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอนาคตเราควรจะทำยังไงต่อ เรื่องนี้จำเป็นต้องทำครับ ลอง random สัมภาษณ์ดูสัก สามสี่ คนก็ได้ น่าจะได้ข้อมูลที่ดีพอนะครับ ข้อที่ สิบเจ็ด ครับ implement a social listening tool หมายความว่าคือในเมืองนอกเนี่ยการใช้ Influencer เนี่ยมันกระจายไปทุกช่องทางเลยเนาะเขาอาจจะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กหลายสิบตัว ฉะนั้นการใช้พวก Hootsuite หรือ Buffer เนี่ยก็ทำให้เราตอบทีเดียวแล้วตอบทุกทุกแบบทุกโซเชียลมีเดียได้เลย แต่ในเมืองไทยมันมีแค่ สี่ห้า ตัว เราก็อาจจะยังไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ ข้อที่ สิบแปด ครับ เราก็ ask influencer for feedback about your social media content and strategy คืออย่างนี้ Influencer แต่ละคนเนี่ยบางคนเคยทำให้มาทำทำมาให้หลายแบรนด์แล้ว หมายความว่าก่อนที่เขาจะมาโปรโมทให้เราเนี่ยเขาโปรโมทมาให้หลายแบรนด์แล้วล่ะนะฮะ ฉะนั้นบางทีเราต้องประชุมกับเขาว่า เอ๊ะ น้องคิดว่าทำยังไงมันถึงจะ work คิดว่ามีกลยุทธ์ไหนไหมที่ทำแล้วได้ผลทันที เคยทำผลิตภัณฑ์ที่คล้ายๆกับผลิตภัณฑ์เราไหมเผื่อเขาจะมีไอเดียไงนะครับ ข้อที่ สิบเก้าฮะ คือการ mix ฮะ การ mix Influencer Marketing เข้ากับ Marketing Strategy อื่น อย่างเช่น การใช้ Influencer เนี่ย นอกจากเราจะหวังยอดขายเนี่ย เราอาจจะใช้กลยุทธ์อย่างแชทบอทหรือ ไลน์ Ad Broadcast เข้าไปเพิ่มด้วยก็ได้ หมายความว่าอย่างนี้ครับ แทนที่เราจะใช้ Influencer แล้วเกิดยอดขายณขณะนั้นเลย เราอาจจะบอกว่าใครอยากได้คูปอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ add ไลน์เราเข้ามานะ ใครอยากได้คูปอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ทัก inbox เข้ามานะ อย่าทักในคอมเมนต์นะ ทำแบบนี้จะได้อะไรครับอาจารย์ ถ้าเกิดเขาทัก inbox เข้ามา เราสามารถที่จะได้เขามาเป็น member เพื่อทำการแชทบอทแล้ว broadcast กลับไปหาเขาได้ ในขณะเดียวกัน ถ้าเขาทักเข้ามาเขา add ไลน์เข้ามา เราก็ broadcast กลับไปหาเขาได้เหมือนกันครับ ฉะนั้นบางทีเนี่ยการที่เราต้องการแค่ยอดขายมันอาจจะไม่ work ก็ได้ เราอาจจะคิดสิ่งที่เราเรียกว่า funnel เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มต่างๆ เพื่อที่เราจะทำประโยชน์กับกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ได้ในอนาคตนะครับ ข้อที่ ยี่สิบ ครับ เราอาจจะถามลูกค้าของเรา อันนี้ไม่ใช่ลูกค้าของ Influencer แล้วนะ ลูกค้าเราเลยอะสินค้าที่เราขายลูกค้าของเราเลยว่า Influencer คนไหนน่าจะเหมาะสมกับสินค้าของเรา คือบางทีอะเราก็มีเรื่องคิดค่อนข้างเยอะเนาะทำให้เราตัดสินใจไม่ถูกหรอกว่า Influencer คนไหนเนี่ยดีที่สุดสำหรับเรา เราก็ถามลูกค้าเราเลยแหละว่า รู้สึกว่าตอนเนี้ยเอาใครมาแบบมาโฆษณา เอาใครมาโปรโมท เอาใครมาถือสินค้าน่าจะดีที่สุด บางทีลูกค้าเราอาจจะรู้มากกว่าเราก็ได้นะครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เราต้องประชุมกับ internal stakeholder ก่อนนะ ก่อนที่จะจ้าง influencer stakeholder ก็คือผู้ถือหุ้น ถ้าธุรกิจของเราเป็นแบบบริษัทมหาชน หรือธุรกิจของเรามีผู้ถือหุ้นหลายคนเนี่ย การทำความเข้าใจกับ influencer เนี่ย ก็จะทำให้ไม่มีปัญหาบาดหมาง หรือว่าโกรธเคืองกัน เพราะว่าจริงๆ ผู้ถือหุ้นเราเนี่ยก็อาจจะมีความคิดคนละอย่างกับเราก็ได้ อันนี้ผมก็เคยเจอมาแล้วนะ ควรจะ คือยังไงก็อย่าไปคิดว่าเขาเป็นแบบบางคนเขาพูดคำว่าหัวหลักหัวตอเลยนะ ก็คืออย่าไปคิดว่าเขานั่งเฉยๆ ต้องให้เขามีส่วนร่วมกับเราด้วยตลอดทุกครั้งนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสอง ครับ develop influencer strategy นะฮะ let lend into the organic นะฮะ คืออย่างนี้ครับ การใช้ influencer เนี่ย บางทีเนี่ยมันก็มีข้อดีเพราะว่าเขาเป็นคนดังเนาะ การติดแฮชแท็กบางตัวจะทำให้คนเห็นแฮชแท็กตัวนี้เยอะ แล้วก็เพจเราดังได้ ฉะนั้น Influencer เนี่ย นอกจากจะเอาไปยิงโฆษณาแล้วเนี่ย บางทีก็ยังทำให้เกิดออร์แกนิก ก็คือโฆษณาแบบธรรมชาติ ไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาสักบาท ก็ปรากฏว่ามีคนเข้ามากดไลค์กดอะไรในเพจเราเยอะขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งผมก็เคยทำแล้วก็ใช้ได้ผลนะครับวิธีนี้ ข้อ ยี่สิบสาม ครับ avoid hiring influencer based on influencer count alone หมายความว่างี้ครับ คือ influencer สมัยนี้หรือดาราสมัยนี้ บางคนเขาก็ใช้โปรแกรมปั๊มไลค์เนาะ ปั๊มไลค์หมายความว่ามีคนตาม สามแสน สี่แสน ห้าแสน ซึ่งบางทีไอ้คนตามพวกนี้มันก็ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายจริงๆ หรือไม่ใช่แฟนคลับจริงๆ แต่มันเกิดจากโปรแกรมปั๊มไลค์ไง ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องกังวลที่สุดก็คือ เราอย่าไปดูตัวเลขการติดตามของคนกดไลค์ แต่ให้เราดูจำนวนการติดตามของคอมเมนต์เป็นหลักดีกว่า อย่างเช่น เวลาอินฟลูเอนเซอร์คนนี้โพสต์อะไรในแต่ละวัน มีคอมเมนต์กลับมาเท่าไหร่ มีแชร์กลับมาเท่าไหร่ แล้วคอมเมนต์กลับมาเนี่ยคอมเมนต์แบบเกรียนๆ คอมเมนต์แบบดีๆ คอมเมนต์แบบซาบซึ้ง คอมเมนต์แบบยาวๆหรือเปล่า ถ้าคอมเมนต์ดูแล้วมีคุณค่าเนี่ย เราก็พอจะวัดผลได้ว่าอินฟลูเอนเซอร์คนนี้เป็นของจริงนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ครับ ต้องพยายามมอนิเตอร์อินฟลูเอนเซอร์ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ คืออย่างนี้ฮะ เวลาเราเอ่อจ้างอินฟลูเอนเซอร์จบแล้วเนี่ย เราก็ต้องดู feedback ของเขาด้วยนะ ไปเรื่อยๆว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นคราวหน้าเราจะจ้างเขาต่อดีไหม แล้วก็ดูคนอื่นเพิ่มเติมไปด้วย ดูพัฒนาการของเขาอะฮะ เพราะบางทีถ้าเราเคยจ้างกันแล้วเนี่ย ต่อไปแม้ว่าเขาจะดังขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม เราอาจจะได้ rate เดิมก็ได้ไง แล้วเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเขายังอยู่ในหมวดเดิมๆ ไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องรู้นะครับ แล้วข้อสุดท้ายก็คือว่า เราต้องหมั่นเข้าพวกแบบสัมมนงสัมมนาเข้าอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยเพื่ออัปเดตตัวเองเสมอ เราจะได้รู้จัก Influencer ใหม่ๆที่น่าสนใจด้วยนะครับ ซึ่งบทความนี้ก็มาจากหนังสือนิตยสาร Entrepreneur นะฮะ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ที่ท้ายนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากๆ ที่มารับฟังเรื่อง Influencer Marketing แล้วก็บอกเลยว่ายุคนี้มันต้องใช้จริงๆ คือใครที่จะมาปุ๊บโปรโมทสินค้าโดยการบอกสรรพคุณสินค้าแล้วหวังว่ามันจะขายได้เนี่ย ยุคนี้มันค่อนข้างจะหมดไปแล้ว คือมันก็มีแหละ แต่มันไม่ได้ขายดีขนาดนั้น เราต้องใช้ทุกเทคนิคที่เรารู้ผสมเข้าไปด้วยทำให้ธุรกิจของเราขายดี การที่เราจะโปรโมทเองบางทีมันไม่โด่งดังเท่าจ้างใครมาโปรโมท แต่คนที่จ้างมาโปรโมทเราก็ต้องเข้าใจไงว่าเราจะใช้กลยุทธ์ไหนที่จ้างเขาแล้วทำให้เราโด่งดังง่ายๆขึ้นนะครับ ยังไงวันนี้ผมอาจารย์ตรีต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามอะไรก็ inbox เข้ามาถามได้ หรือ ไลน์เข้ามาที่ แอท เดอะบิท ได้เลย ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ ตื้อดือ